ตลาดรถกระบะถือว่าเป็นหนึ่งในสมรภูมิการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดทั่วโลกผู้คนต่างต้องการรถที่ไม่เพียงแค่แข็งแกร่ง และทนทานแต่ยังต้องดูทันสมัยสวยงาม และสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันตลอดหลายปีที่ผ่านมาโตโยต้าครองตลาดนี้ได้อย่างมั่นคงกับตระกูล Hilux ที่เป็นตำนานวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในรุ่นที่ถูกจับตามอง มากที่สุดทั้งในประเทศและต่างประเทศ นั่นก็คือ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ MotorMind ช่องที่จะพาคุณสำรวจอนาคตแห่งยานยนต์ เทคโนโลยีสุดล้ำและทุกข้อมูลที่คุณควรรู้ก่อนตัด ตัดสินใจซื้อรถใหม่ ถ้าคุณคือคนที่รักรถยนต์ รถกระบะ และ เอส ยู วี ที่นี่คือที่ของคุณ และตอนนี้ได้เวลาเข้าสู่รายละเอียดของ Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังมาแรงสุดๆ Toyota Hilux เป็นชื่อที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานใครก็ตาม ที่เคยขับจะรู้ว่ารถรุ่นนี้แทบจะทำลายไม่ได้ไม่ว่าจะเส้นทางโหดแค่ไหน หรือถนนเรียบยาวๆ Hilux ก็พิสูจน์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนว่าเป็นรถที่ไว้ใจได้แต่เมื่อเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า Toyota รู้ดีว่าความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว ไม่พอผู้ซื้อยุคนี้ต้องการทั้งความล้ำสมัยความสะดวกสบายและดีไซน์ที่หรูหราในรถกระบะและนั่นคือเหตุผลที่ Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ถือกำเนิดขึ้น เพราะนี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่มันคือการยกระดับครั้งใหญ่ มาเริ่มกันที่การออกแบบสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นใน Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ก็คือรูปลักษณ์ที่บึกบึนและทรงพลังมากขึ้น โตโยต้าออกแบบด้านหน้าใหม่ ให้ดุดันและแข็งแรงกระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นเชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ที่ไม่ได้มีดีแค่สวย แต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีปรับตามสภาพถนนเพื่อการมองเห็นสูงสุดกันชนด้านหน้าถูกออกแบบ ให้สปอร์ตมากขึ้น แต่ยังคงความดุดันและถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นดีไซน์ใหม่ของโตโยต้าที่ถ่ายทอดมาจากรถ เอส ยู วี รุ่นล่าสุด มองด้านข้างจะเห็นเส้นสายคมชัดเต็มไปด้วยพลังซุ้มล้อขนาดใหญ่ เพิ่มความดุดัน รุ่นสูงสูง มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด ถึง ยี่สิบ นิ้วที่ช่วยเสริมให้รถดูมีอำนาจเต็มถนนด้านท้ายถูกออกแบบใหม่ ด้วยไฟท้ายเลดที่ดูหรูหรา และทันสมัยสะท้อนเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำใครรายละเอียดเล็กๆ เช่น bed liner ที่ฝังมาในกระบะหรือกันชนท้ายที่ออกแบบใช้งานได้ จริงล้วนบอกได้ว่าโตโยต้าใส่ใจทุกรายละเอียด ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารแล้ว คุณจะทึ่งกับความเปลี่ยนแปลง Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ยกระดับห้องโดยสารขึ้นอย่างก้าวกระโดดวัสดุถูกเลือกใช้ให้ดูหรูหราแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ มีทั้งวัสดุ soft touch และตกแต่งด้วยอลูมิเนียมรุ่นสูงมาพร้อมเบาะหนังสุดหรูจนคุณรู้สึกเหมือน นั่งอยู่ใน เอส ยู วี มากกว่ารถกระบะหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่ ตั้งแต่ สิบถึงสิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto และชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล ที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง ตำแหน่งคนขับถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสูงสุด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ควบคุมได้ทั้งเครื่องเสียง และระบบควบคุมความเร็วคงที่มาตรวัดบางส่วน เป็นแบบดิจิทัล แสดงผลชัดเจน และปรับแต่งได้ตามความต้องการรุ่นสูง ยังมี Head Up Display ที่ฉายข้อมูลบนกระจกหน้า ซึ่งดูไฮเทคสุดๆ เบาะนั่งกว้างและรองรับสรีระอย่างดีรุ่นท็อปยังมาพร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อนทำให้การเดินทางไม่ว่าจะร้อนจัด หรือหนาวเย็น ก็สะดวกสบายผู้โดยสารตอนหลังก็มีพื้นที่วางขามากขึ้น เพราะโตโยต้าขยายห้องโดยสารให้กว้างกว่าเดิมเดินทางไกลก็ไม่อึดอัด เทคโนโลยีล้ำสมัยก็ถูกอัดแน่นมาเต็ม Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า มีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยขับขี่มากมาย Toyota Safety Sense ที่ติดตั้งมาให้ในหลัก ตลาดรถกระบะถือว่าเป็นหนึ่งในสมรภูมิการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดทั่วโลกผู้คนต่างต้องการรถที่ไม่เพียงแค่แข็งแกร่ง และทนทานแต่ยังต้องดูทันสมัยสวยงาม และสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันตลอดหลายปีที่ผ่านมาโตโยต้าครองตลาดนี้ได้อย่างมั่นคงกับตระกูล Hilux ที่เป็นตำนานวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในรุ่นที่ถูกจับตามอง มากที่สุดทั้งในประเทศและต่างประเทศ นั่นก็คือ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ MotorMind ช่องที่จะพาคุณสำรวจอนาคตแห่งยานยนต์ เทคโนโลยีสุดล้ำและทุกข้อมูลที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อรถใหม่ ถ้าคุณคือคนที่รักรถยนต์ รถกระบะ และ เอส ยู วี ที่นี่คือที่ของคุณ และตอนนี้ได้เวลาเข้าสู่รายละเอียดของ Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังมาแรงสุดๆ Toyota Hilux เป็นชื่อที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานใครก็ตาม ที่เคยขับจะรู้ว่ารถรุ่นนี้แทบจะทำลายไม่ได้ไม่ว่าจะเส้นทางโหดแค่ไหน หรือถนนเรียบยาวๆ Hilux ก็พิสูจน์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนว่าเป็นรถที่ไว้ใจได้แต่เมื่อเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า Toyota รู้ดีว่าความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว ไม่พอผู้ซื้อยุคนี้ต้องการทั้งความล้ำสมัยความสะดวกสบายและดีไซน์ที่หรูหราในรถกระบะและนั่นคือเหตุผลที่ Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ถือกำเนิดขึ้น เพราะนี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่มันคือการยกระดับครั้งใหญ่ มาเริ่มกันที่การออกแบบสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นใน Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ก็คือรูปลักษณ์ที่บึกบึนและทรงพลังมากขึ้น Toyota ออกแบบด้านหน้าใหม่ ให้ดุดันและแข็งแรงกระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นเชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ที่ไม่ได้มีดีแค่สวย แต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีปรับตามสภาพถนนเพื่อการมองเห็นสูงสุดกันชนด้านหน้าถูกออกแบบ ให้สปอร์ตมากขึ้น แต่ยังคงความดุดันและถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นดีไซน์ใหม่ของโตโยต้าที่ถ่ายทอดมาจากรถ เอส ยู วี รุ่นล่าสุด มองด้านข้างจะเห็นเส้นสายคมชัดเต็มไปด้วยพลังซุ้มล้อขนาดใหญ่ เพิ่มความดุดัน รุ่นสูงสูง มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด ถึง ยี่สิบ นิ้วที่ช่วยเสริมให้รถดูมีอำนาจเต็มถนนด้านท้ายถูกออกแบบใหม่ ด้วยไฟท้ายเลดที่ดูหรูหรา และทันสมัยสะท้อนเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำใครรายละเอียดเล็กๆ เช่น bed liner ที่ฝังมาในกระบะหรือกันชนท้ายที่ออกแบบใช้งานได้ จริงล้วนบอกได้ว่าโตโยต้าใส่ใจทุกรายละเอียด ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารแล้ว คุณจะทึ่งกับความเปลี่ยนแปลง Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ยกระดับห้องโดยสารขึ้นอย่างก้าวกระโดดวัสดุถูกเลือกใช้ให้ดูหรูหราแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ มีทั้งวัสดุ soft touch และตกแต่งด้วยอลูมิเนียมรุ่นสูงมาพร้อมเบาะหนังสุดหรูจนคุณรู้สึกเหมือน นั่งอยู่ใน เอส ยู วี มากกว่ารถกระบะหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่ ตั้งแต่ สิบถึงสิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto และชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล ที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง ตำแหน่งคนขับถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสูงสุด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ควบคุมได้ทั้งเครื่องเสียง และระบบควบคุมความเร็วคงที่มาตรวัดบางส่วน เป็นแบบดิจิทัล แสดงผลชัดเจน และปรับแต่งได้ตามความต้องการรุ่นสูง ยังมี Head Up Display ที่ฉายข้อมูลบนกระจกหน้า ซึ่งดูไฮเทคสุดๆ เบาะนั่งกว้างและรองรับสรีระอย่างดีรุ่นท็อปยังมาพร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน ทำให้การเดินทางไม่ว่าจะร้อนจัดหรือหนาวเย็น ก็สะดวกสบายผู้โดยสารตอนหลังก็มีพื้นที่วางขามากขึ้น เพราะโตโยต้าขยายห้องโดยสารให้กว้างกว่าเดิมเดินทางไกลก็ไม่อึดอัด เทคโนโลยีล้ำสมัยก็ถูกอัดแน่นมาเต็ม Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า มีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยขับขี่มากมาย Toyota Safety Sense ที่ติดตั้งมาให้ในหลัก